เนี่ยมีแต่ขี้แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู หนอนที่มันอยู่ในต้นละมุดนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการกำจัดนะครับผม จะไม่มุดเข้าไปเดี๋ยวผมซูมเอาก็ได้ครับ ไอตัวมันไปไหนแล้ว ฮะ
ตัวมัน หาไม่เจอ <laughs> ตายไปแล้ว
เนี่ยครับโอ้โห ไอตัวนี้มันจะทำให้ต้นละมุดเราตายได้นะครับ โอ้เราจะกำจัดยังไงเนี่ยครับ ฉีดเชียวได้เหรอ
ก็หาตัวมัน
ให้เจอ
อืม
มันมันไม่ได้มีเยอะเหรอต้นหนึ่ง
ไม่ไม่เยอะ
นี่ครับ อื้อหือมัน มันแหวกกินไปเลย ถ้า
อืมนี่มีตัว
เราไม่ได้ทำสวนเนี่ยเราจะไม่รู้นะครับ ดูครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือ เอ่อ เจ้าของสวนมาสาธิตให้ดูนะครับ เพราะว่าเราปลูกบ้านๆเราไม่รู้ครับ ถ้าคนทำสวนก็จะรู้นะครับ นี่ครับ ดู โอ้โห มันก็คือหนอนที่ ชนิดเดียวกันไหมกับ
คล้ายๆกินมะนาวเลย
อ๋อ ชนิดเดียวกันที่มันกินต้นมะนาวนะครับ วิธีกำจัดให้ได้ผลก็คือไล่ ไล่เซาะเอาอย่างเงี้ยนะครับ เอามันออกมานะครับ เชียวได้นะครับ
มีอีกไหมพี่สวนตัว
ฉีดนะครับ
นี่ตัวหนึ่ง
นี่ค่ะมีอีกแล้วตัวหนึ่งเห็นตัวไหม
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ที่ดีที่สุด
ต้องเอาตัวมันออกนะ
อืม
เอาตัวออกนะครับ
ไม่งั้นไม่ได้
ถ้างั้นก็ไม่ได้นะครับ มันก็กินไปเรื่อย
ตายอืม
นะครับ แผล แผลลึกเลย
โอ้นี่นี่ พี่สน นี่
แต่โอเค แต่ว่าเราก็กินลูกมันได้อยู่ แต่ว่ามันวันหนึ่งมันก็ตายนะครับ ถ้าไม่ ถ้าเราไม่กำจัดนะครับ
ถ้ามันกินถึงยอดถึงว่ามันแตกเลย
นะครับ อันนี้คือต้นละมุดที่ต้นโตนะครับผม ลูกดกเต็มเลยนะครับ
นี่นี่นี่
แสดงว่าตัวมันอยู่ไหนอยู่ตรงโคนหรือว่า
เจอตัวยัง
เจอแล้วอยู่เนี่ย
ดูไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้มันไม่ไปไหนแล้วเนาะ เราเห็นมันแล้วเนาะ
ตายแล้วตรงนั้นนะ
เฮ้ย มันยังขยับอยู่นะ อ่ะ เจอแล้วครับ
พี่ลุงไทย
เจอแล้ว เนี่ยครับผม ไอ้มันตัวร้ายเลยนะฮะ เดี๋ยวนะ
อืมว่าแล้วมันขี้ใหม่ๆเลย ตรง
นะครับ อ่ะจัดการเลยครับ มันมีกี่ตัวครับเนี่ย
น่าอู้ยาวเลยค่ะ
มันจะเข้าไปแล้ว หนอนนะครับที่ กินต้นละมุดแล้วก็ต้นมะนาวนะครับ เป็นประเภทเดียวกันนะครับ
คล้ายๆกันอ่ะไม่รู้เพศเดียวกันมั้ย เออคล้ายๆกัน
แสดงว่าถ้าเกิดมันขึ้นเนี่ยมันก็เห็นที่มันมีทุกกิ่งเลยนี่
อืม
คืออย่างนี้คือคือตายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็ต้องทำให้มันตายนะยังไม่ตาย
มันหล่นลงพื้นแล้วเนี่ย เอาเอานั้นมาเขี่ยออกหน่อย เนี่ย เอาไปทอดรถด่วนไหมครับท่านผู้ชม
อื้อหือ
<laughs> พูดเล่นนะครับโอ้ตัวร้ายมากนะครับ
นี่ตัวแบบนี้แหละที่กิน
ฟันนะครับฟันเขาจะ อุ้ย สองตัวนะครับ
มีอีก
สองตัว วิธีกำจัดที่ได้ผลที่สุดก็คือ
นี่
ใช้มีดนะครับไล่
พี่สนกิ่งนี้มีไหมเห็นรูรูมัน
ไล่ไปตามกิ่งเลยนะครับ
น่ะเห็นไหมน่ะจริงๆด้วยกำลังขึ้น
เอาตัวออกให้ได้ เอาไปตากแดดเลย คือแบบนี้ไม่สามารถที่จะไต่ขึ้นต้นได้แล้วใช่ไหม
นี่ตัวเล็กมันนี่อย่างนี้
ตายอ่ะ ถ้ามันตายก็ตายไม่ได้ แต่ถ้ามันไม่ตายก็
มันเป็นผีเสื้อชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันปล่อย มาวางไข่นะครับ นี่จะรอดไหมต้นนี้นะครับ ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
โอ้ยมันมีทั่วหมดเลยเนาะ
มีทุกกิ่งเลยนะ
อืม พอมันกินแล้วพวกนี้มันก็วางไข่ เห็นไหมมีตัวทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย
อ้าวมันไม่ใช่จากผีเสื้อ
ลวก
มันก็อาจจะเป็นผีเสื้อไม่รู้อ่ะ ทุเรียนก็เหมือนกันนะเนี่ยตัวอย่างเงี้ย
ไม่มันเป็นพวกถ้าตัวแบบนี้มันจะเป็นเหมือนแมงปีกแข็งอ่ะพวก
นะครับ วันนี้พามาดูวิธีการ
ด้วงมะพร้าวอ่ะ
กำจัดนะครับ จากเจ้าของสวนมาจากจันทบุรีเลยนะครับ
สวนผลไม้
ได้ครับ ช่อง ความรู้นะครับ สิ่งละอันพันละเล็กแล้วครับผม อันนี้ก็เกิดจากตัวมันหรือเปล่าพี่สน
อืม
เนี่ยมันทำให้เป็นอย่างเงี้ย
ใช่
เห็นไหมครับ
อืม
เขาก็จะทำลายไปอย่างเงี้ย อันนี้แห้งกรอบแล้ว ถ้าต้นมะนาวหรือว่าต้นละมุดของเพื่อนๆนะครับ มีอาการ มันก็ออกลูกให้กินอยู่ครับ แต่ พอถึงวันมันว่ามันจะ ตายทั้งต้นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับ เราต้องกำจัดนะครับ เจาะเข้าไปเลยครับ ไม่เป็นไร ไอ้มดแดงก็มีแต่เจ้า เข้าไปเจาะฆ่ามันไม่ได้นะครับ มดแดงกินได้แต่เพี้ยนะครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้แหละครับ กินลำต้นนะครับ กินเป็นทางยาวเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมซูมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ไอ้ที่เป็นขี้เลื่อยนั่นแหละครับ ของมันนะครับ เป็นผลงานมันนะครับ เนี่ยตัวเล็กก็มีนะครับผม ตัวเล็กๆเท่า เท่ากับไม้ขีดไฟนะครับ นี่ครับ อู้ระวังนะครับผม ต้นละมุดเนี่ยผมให้ดูภาพรวมนะครับ ว่าต้นใหญ่ขนาดไหน เอ่อ ละมุดกำลังออกเต็มต้นเลยนะครับ ต้นเดียวนะครับ เยอะมาก ก็ลุ้นว่าจะรอดไหมนะครับ เพราะว่ากินเขากินมานานแล้วเราเพิ่งจะรู้นะครับ อันนี้ลูกนะครับผม ดกๆเลยนะครับ ก็ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากนะครับ วิธีการ กำจัด หนอน อ่า ละมุดนะครับ แล้วก็ วิธีล่าหาตัวหนอนนะครับ แบบนี้นะครับ ดูตามปลายมีดที่ผม ซูมนะครับ คือถ้าเป็นต้นไม้ไม่สูงมากก็สามารถ ทำเองได้อย่างเงี้ย ถ้า ถ้าเป็นทุเรียนที่ต้นมันสูง อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ไม่เจอใช่ไหม
อืม มันอาจเอาไปแล้วมั้งเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวกัน ไม่มีแล้วหมด ไม่รู้หาม
มดแดงก็ช่วยไม่ได้ครับ มดแดงก็เต็มต้นแต่ว่า ช่วยกำจัดแค่ เพี้ยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือลูกละมุดลูกโตๆเลยนะครับ เสียดายนะครับ ถ้าต้นนี้ตายนะครับ กำลังออกเลยครับ สวยด้วยปีนี้ลูกโต มีอีกไหม
ไม่มีแล้วหมด
ตากแดด
ต่อ ยายดู
มันสิน้อยกว่านี้มันจ่อ
นี่ครับ
อ๋อ
อั่น ลำน้อยน้อย
โอ้
อืม
อยู่ต้นต้นนุ่นน่ะ
แบบเนี้ย
โอเคนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิป คลิปนี้นะครับ คลิปการ กำจัดหนอนละมุดนะครับผม ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สวัสดีครับผม